รู้จักลักษณะการ
คือเวลาพูด
รักทุกคนนะฝากด้วย รักทุกคนนะฝากด้วย
เริ่มอ่ะไหนๆเริ่มเลยนะคะอ่ะพี่แอนถามถึงสุขภาพหน่อย
ค่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
อ่ะเริ่มค่ะ
ใจร่มๆนะแม่
10 วิ10 วิทำเวลา
เออ
ไหมคะคุณตี พี่แอนถามสุขภาพ
ค่ะ
เติมไปยังไงคะตอนนี้
อ๋อไม่ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นโควิดแต่ปรากฏว่าก็ไม่เป็นนะไปตรวจสายพันธุ์เอสายพันธุ์บีก็ไม่เป็นแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าไอหนักมากไอมาเป็นเดือนแล้วค่ะก็เลยเวลาพูดเนี่ยเดี๋ยวลมมันเข้าเองก็ต้องวิ่งไปไอแค่นั้นเองก็อาจจะมีหลุดออกมาบ้างแค่นั้นก็เลยบอกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นล่าสุดมันก็ไปหาหมอไป check up อะไร
ใช่ก็ไปพ่นไปทำทุกอย่างเพื่อให้แบบให้หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เสียงมันก็ยังแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่เสียงยังเปลี่ยนไม่ ยังไม่หายดีเท่าไหร่
อันนี้เป็นแค่อาการแค่ตรงนี้ไม่มีอาการอื่น
อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะแค่ไอค่ะไอ100 วัน
เออ
ค่ะ ไอ100 วัน
ไอไม่หาย
อ่ะเป็นไงพี่แอนกับเรื่องนี้ในที่สุดก็ถึงวันนี้สักที
หนึ่งในร้อยใช่ค่ะคือเมื่อกี้มีเรื่องอยากจะพูดเยอะแต่ก็ไม่อยากรบกวนเวลาของนักแสดงคนอื่นอยากให้ทุกคนฟังนักแสดงพูดมากกว่าคือแอนอะ สิ่งแรกที่แอนอยากเห็นคืออยากเห็นต่อกับย่า มาเจอกันเพราะว่าย่าแล้วก็ได้ลองกับนักแสดงอิสระ ที่เขาทำงานข้างนอกอย่างต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า
หนองคาย
อย่างน้อยก็เป็นกำไรคนดูเนาะที่ได้เห็นแล้วก็ พอได้มาทำงานด้วยกันนะแอนก็ชื่นชมต่อจริงๆว่าเขาแบบเขาตั้งใจมากแล้วเป็นนักแสดงที่ทำการบ้านเยอะมากรวมทั้งย่าด้วยย่าเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเขามาเจอกัน มันเกิดเคมีอย่างนั้นจริงๆไงเลยอยากให้ทุกคนดู1ในร้อยไปทุกๆตอนจะเห็นการขยับความรู้สึกของทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็1ในร้อยมันต้องการนักแสดงที่มีคาริสม่ามีเคมีส่วนตัวที่ต้องสร้างสรรค์เองโดยที่ตัวหนังสือในบทไม่ได้บอกนั้นนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลิงหลิงเป็นมีนเป็นใครเป็นกิ๊กเนี่ยทุกคนได้นำพาสิ่งเหล่านั้นน่ะส่งเสริมเรื่องให้แอนด้วยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ามองไปหมดสำหรับเรื่องนี้เลยอยากให้ทุกคนดูค่ะ
มันได้ภาพตรงตามที่เราต้องการเลยไหมคะอย่างยากกับต่อ
มันเกินค่ะ พูดตรงๆว่ามันเกินจากที่แอน คาดคิดมันสวยงามเกินกว่าที่แอนคาดคิดในความเป็นผู้จัดเราแอนไม่เคยทำพีเรียดไม่เคยทำละครวินเทจแบบนี้มาก่อนเอาจริงแอนนึกไม่ออกเลยว่าแอนจะแตะได้เลเวลไหนอะไรเงี้ยแต่พอมันออกมาแอนเพิ่งรู้ว่าทีมงานแอนน่ะมีความเป็นศิลปินสูงมากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้านักแสดงทีม art DP อะไรเงี้ยทุกคนมีความจับจ้องแล้วอยากปล่อยของอ่ะพอบอกเป็นวินเทจปุ๊บมีความคันไม้คันมือ
ซึ่งมันเป็นวินเทจที่ดูแบบดูทันสมัยยังดูแบบ
ดูมันจะดูเป็นป๊อปขึ้นค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกถ้าแอนอาจจะถ้าตรงยุคเป๊ะอ่ะแอนกลัวว่ามันจะดูขรึมไปหน่อยเพราะยุคนั้นมันเป็นจังหวะของช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบขอป๊อปขึ้นมานิดแล้วเราก็บอกเจตนากับคนดูไปเลยนะว่าเฉดที่เราอยากจะพาไปอ่ะคือเฉดนี้เขาจะได้ไม่ตกใจว่าเดี๋ยวคาดหวังว่าทุกอย่างต้องแบบ
อ่าใช่
พีเรี
ช้าๆพูดช้าๆเดินช้าๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยากให้มันเป็นการเคลื่อนไหวปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นละครที่อุปสรรคเยอะเหมือนกันแต่พอมันทำออกมาแล้วก็
จริงๆอุปสรรคในเรื่องของความร้อนในเรื่องของทางเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าแต่เรื่องนี้ สิ่งที่ไม่มีอุปสรรคเลยคือนักแสดงแอนโชคดีมากแอนเป็นคนเชื่อ destiny นะเชื่อแบบเชื่อพรหมลิขิตอะไรบางอย่างว่าพอบางอย่างมันเจอคนที่เป็นเคมีเดียวกันแล้วมันมาขยำรวมกันอะกลายเป็นว่าเขาอยู่กันได้แล้วเขาสร้างความสุขให้กับกองอะแอนเลยไม่มีปัญหาความขัดแย้งหรือแบบดราม่าอะไรใดๆในกองสำหรับนักแสดงเลยทุกคนรักกันดีค่ะโชคดีไป
รอบนี้เรียกใครเข้าห้องดำไหมคะเรียกใคร
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบทมันไม่ได้มีอะไรต้องตีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างตอนนั้นที่เป็นโอ้กับย่าเนี่ยเรื่องว่าเข้าไปคุยกันเพราะว่าด้วยความที่เรื่องมันผ่านช่วงวัยหลายช่วงเราก็เลยจะต้องถามเขาว่า เขาอึดอัดอะไรไหมเขาติดขัดอะไรหรือเปล่าการที่เข้ามาคุยอ่ะมันเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิดของนักแสดงเขาอาจจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากเล่นเวนี้หนูอึดอัดอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปลี่ยนอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่พอ1ในร้อยอ่ะพี่แอลเขาควบคุมอย่างแบบอย่างดีมากอ่ะไม่มีใครแบบ สงสัยอะไรมันก็เลยผ่านไปได้
พี่แอน
ขอโทษค่ะ
ซึ่งห้องดำอะมันมีอยู่จริงแต่ว่าเราไม่ได้แบบเป็นการแบบว่า
ปิดรอบนี้ไม่ได้เปิดใช้
ไม่ได้ใช้มันไม่เรียกห้องน้ำค่ะมันคือห้องประชุมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเราก็เรียกมาถามเหมือนแอนเวลาแอนเล่นเกมรักทรยศเสร็จนะคะ
ค่ะ
ผู้กำกับก็จะเรียกเขาไปประชุมมันเหมือนเป็นการเช็คกันว่าโอเคไหมติดอะไรไหมมีอะไรที่ไม่อยากทำหรือมีอะไรที่ไม่เชื่อเราก็จะพูดว่าอ๋อเรารู้สึกว่าเรากับอนันดารักกันตอนไหนนะทำไมเรารู้สึกยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปแก้ปัญหาให้เราไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เวลาคนเอาไปโบลอย่างเงี้ยเขียนมันก็จะเขียนไปในอีก
ไม่
way ว่าเราแบบไปทุบเขาหรือน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆในความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
น่ากลัวใดๆ
น้องๆตอนที่มาแรกๆเกรงไหมคะแบบเพราะเราได้ยินกิตติศัพท์พี่แอนมาอะไรเงี้ย
คือต่อกับแอนอะจะพูดถึงเรื่อง1ในร้อยเนาะต่อกับแอนน่ะเจอกันงานบ้านพี่แป้งเจอกันตามสังคมข้างนอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแอนกับเขาชินกันอยู่แล้วไม่เขาไม่มี
ใช่ใช่ใช่
question อะไรกับแอนอยู่แล้วเพราะว่าแอนว่าต่อเขาเป็นคนแมนแมนแล้วเขาก็จะรู้ว่าแอนก็ว่าแอนตรงที่สุดแล้วอะมันก็มีอะไรซับซ้อนมันก็รู้จักกันดีแต่กับย่าไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราอะ สนิทกันแล้วก็รู้จักกันดีรวมทั้งนักแสดงทุกคนที่เห็นเนี่ยมีนก็เล่นละครซุปตา2550กันมากิ๊กก็เป็นเพื่อนกันมา 20-30 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงหลิงอาจจะเพิ่งมาเจอแต่ค่อยๆจูนกันอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็ทุกคนดีหมดเลย
อืมจริงๆมันกดดันสำหรับพี่แอนมาพอเป็นแอนทองประสมเป็นผู้จัด
ก็ด้วยแหละพอความเป็นเราเนาะคนเขาก็อาจจะแบบ
อ่ะเออเออเออ
แอนในฐานะนักแสดงอ่ะแอนก็ตั้งใจทำงานรับงานอะไรแอนก็เลือกของแอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในความเป็นผู้จัดน่ะคนก็อาจจะคิดว่าแอนก็ต้อง set standard ไว้แบบ
อืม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 
ในเลเวลใกล้กันอะไรเงี้ยแต่แน่นอนแอนเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็พยายามทำให้มันดีทั้งสองขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วยิ่งตอนนี้มาต้องทำงานกับพี่แอลอีก
ใช่ค่ะ
คนก็เลยคาดหวังว่ามันจะต้องออกมาเป็น
ไปด้วยกัน
ใช่ใช่ค่ะคือแอนกับพี่แอลมันก็เป็นเหมือนนักผจญภัยที่เป็น
perfectionist เรา
partner กันที่เราต้องเจอ โจทย์ที่เปลี่ยนไปในทุกช่วงเวลามันก็จะมีทั้งที่หยิบถูกหยิบผิดพลาดใช่ไม่ใช่เราก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าแน่ๆคือสิ่งที่เราสองคนทำเรารักในงานเราเราอยากทำให้มันดีที่สุดและอยากให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอนกับพี่แอลก็จะเป็นคนที่แบบมองกันรู้เรื่องคือมันเหมือน มันทันมือกันแล้วอะ
แสดงว่าไม่ต้องคนละครึ่งทางคือพร้อมที่ไปทางเดียวกันเลย
ไปด้วยกัน
มองตารู้ใจ
ใช่ ใช่ถ้าแอนหมดแรงปุ๊บพี่แอลรับมือไปได้เลยค่ะสามารถ
อ่า
lead คนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าพี่แอลไม่ไหวแล้วนะแอนรับไปหน่อยอย่างเงี้ย ไปจัดการให้พี่ทีอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องมานั่ง ตีความอะไรกันเยอะแยะ
อืม
ค่ะ
สิ่งที่พี่แอนอยากให้คนดูได้เห็นจากเรื่องเนี้ยค่ะความตั้งใจที่สุดเลยคืออะไรคะ
อืม
แอนอยากให้คนดูมีความสุข จริงๆนะทำละครไม่มีอะไรเลยอะอยากให้คนดูดูและมีความสุขกับการดูอะไรเงี้ยที่ผ่านมาแอนก็ทำละครหลายเฉดมากปัญญาชนขนครัวสามีตีตาแอบรักออนไลน์แอบรักคุณสามีแค้นอะไรเงี้ยแอนก็ทำของแอนไปขึ้นลงเป็นกราฟไปอะไรเงี้ยพอมาถึงเรื่องนี้เราบอกเฮ้ย
อืม
วันนี้ mood อยากได้ละคร feel good ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาแล้วคุณค่าของตัวละครของคุณพระคือดีงามมากเรารู้สึกเราอยากให้ทุกคนรู้จักผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คือมีหนึ่งในร้อยจริงๆ
ใน
เตรียมจีบเรื่องต่อไปเลยไหมคะพี่ต่อ
พี่แอนใน
ถ้ามีโอกาสถ้าเขายังไม่เข็ดแอนนะ
โอ้ย
แอนรักเขาอะไรก็ยอมรับว่ารักเขาอะไรเงี้ยว่าเขา คือเวลานักแสดงที่เขาใช้หัวใจทำงานเราจะรู้สึกชื่นชมอะแต่จริงๆทุกคนที่ทำกับแอนเป็นอย่างนั้นหมดนะคะเพียงแต่วันนี้เราพูดถึงแค่คนนี้อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้อยากให้เอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแอนรักเขาเพราะว่าแอนก็เพิ่งรู้จักเขาในการทำงานร่วมกันในแบบทุกวันที่เหลือคือเราเจอกันแต่ข้างนอกพอมาตรงนี้เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเราเจอเด็กที่นั่งอ่านบทตีความเดินมาถามอันนี้มันเป็นอะไรเสร็จแล้วขอเช็คสีเช็คเสียงเช็คว่าตัวเองทำได้ดีไหมเสื้อผ้าผมวันนี้ผมรู้สึกผมได้คือมันมี feedback นี้เราชื่นใจไงนึกออกไหมคะ
ตามหาแบบนี้มา
คือมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เขาเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบนั้นเราก็
ค่ะ
คือที่เขาพร้อมจะไปกับเรา
เลยจะชื่นชม ใช่อะไรเงี้ยคือที่มันเซอร์ไพรส์เพราะไม่เคยทำงานก็เลยแบบอ๋อเขาเป็นแบบนี้
พอเจอแล้วประทับใจเลย
ใช่แอนเลยชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโอกาส
พี่แอนในฐานะ